สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องหมดทุกผู้ทุกคนทางฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะ วันนี้ตีบ่มีหยังหลายดอกบ่มีอาหารการกินอีหยังดอกมื้อนี้นะแต่ว่าตีสิมากินพากินผลไม้ มากมายเลยจะเป็นหมากลิ้นจี่อะจ้ะเนี่ยจ้ะหมากลิ้นจี่อยู่สวน ตีไปเก็บเมื่อวานเนี่ยค่ะก่อนฝนจะตกก่อนฟ้าจะลมนะคะ ก็เลยวันนี้ก็เลยเอาหมากลิ้นจี่มาทำคลิป ไม่ได้ออกไปซื้ออาหารไม่มี กับข้าวอะไรมาสู่เพื่อนๆ FC และเพื่อนๆทุกคนนะคะจะมีแต่เอาหมากลิ้นจี่จากสวนนี่แหละมากินให้กันดู แล้วมากินกับตีเลยนะคะนี่ค่ะหมากลิ้นจี่ค่ะเนี่ย ไปเก็บมาเมื่อวานนี้สดๆเลยนะคะเนี่ยก่อนฟ้าจะลมฝนจะตกอะค่ะ เมื่อวานนี้ฟ้าลมเลยไม่มีว่าจะเอาอะไรมาทำคลิปว่าจะไปเก็บผักเก็บอะไรมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูกินด้วยกันอะไรเนี่ยค่ะมันไปไม่ได้ <laughs> มันฟ้าลมฝนตกตลาดก็ไม่ได้ออกก็เลยว่าเอาลิ้นจี่เนี่ยแหละค่ะลิ้นจี่จากสวนตัวเองมาเลยค่ะ ก่อนฝนจะตกอะค่ะ เอาลิ้นจี่มาทำคลิปดีกว่าเนาะแล้วมากินให้เพื่อนๆดูเพราะว่ามันเป็นลิ้นจี่ที่เราไม่ได้ เป็นลิ้นจี่ที่ปลอดสารพิษนะคะ ไปเก็บเอาอยู่ที่สวนมีแค่ต้นเดียวละค่ะที่ว่าออกคลิปก่อนๆนู้นละค่ะ แล้วก็มีบักไฟด้วยเดี๋ยวบักไฟเดี๋ยวจะเอามาทำให้กินเป็นคลิป ต่อไปนะคะแต่คลิปนี้กินมักลิ้นจี่กับตีก่อนนะคะมาค่ะนี่ค่ะ นวลใหญ่ๆขาวๆอย่างเงี้ยค่ะ น่าอร่อยไหมคะเนี่ยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ ลองชิมดูกับตีนะคะเพราะตีก็ชิมดูแล้วก็ออกเปรี้ยวๆหวานๆนิดนึงออกเปรี้ยวๆหวานๆนะคะแต่ก็อร่อยดีนะคะนี่ค่ะ <laughs> หล่นสงสัยจะมีคนอยากนำแล้วค่ะมาเลยค่ะ ใครอยากมาด้วยค่ะ มากินกับตีค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะนี่ค่ะ นวลใหญ่ๆนี่ค่ะ กินอร่อยนะคะหวานหอม เปรี้ยวน้อยนึงเดี๋ยวส้มน้อยนึงอะค่ะเนี่ยรสชาติอร่อยดีค่ะ ย่ำเลยไม่ได้นะคะแก่นนั้น แก่นลิ้นจี่ค่ะนี่ค่ะไม่ใช่แก่นมันค่ะ น่าอร่อยไหมคะนวลใหญ่มากเลยค่ะ มันเยอะ อยู่สวนมีแค่ต้นเดียวนี่แหละค่ะแต่ได้กินทุกปีเป็นปีแล้วไม่เยอะหรอกค่ะพอจะได้กิน แต่เอามากิน ทุกปีแล้วค่ะ ปีละครั้ง มันจะเป็นปีละครั้งอะค่ะ ต้องกินแบบนี้นะคะ มีไก่ นะคะ มาค่ะ เพื่อนๆคนไหนที่ชมคลิปตีอยู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ตีนะคะและเป็นกำลังใจให้ตีค่ะ ค่ะค่ะ อร่อยนะคะ ใครง่วงๆอยู่ก็กินได้ อร่อยค่ะนี่ค่ะคำเดียวเลยนะคะ ค่ะ กินกันค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะ อร่อย อร่อยเต็มๆคำจริงๆนะคะ แก่นกินไม่ได้ต้องเอาแก่นมาออกมาค่ะ มาค่ะทุกคนคะนี่ค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ อร่อยมากเลยค่ะ หวานเปรี้ยวกลมกล่อมดีค่ะ ใครจะกินมานะคะ1 ปีมีครั้งเดียวค่ะ ที่ลิ้นจี่ต้นนี้สุก <laughs> มันก็สุกปีละครั้งแล้วเนาะ <laughs> เอาเมื่อวานนี้มดแดงกัดเลยค่ะ คือน้อง ไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆดูเพราะว่าเมื่อวานนี้ รีบ ออกฟ้าจะลงฝนจะตกก่อนเดี๋ยวเอาไม่ได้ พอลิ้นจี่เสร็จกลับมาบ้านปุ๊บ ฝนตกเลยค่ะ ฟ้าลมฝนตกมาเลยพายุเข้าเลยค่ะ แทบเก็บไม่ทันเลยนะคะ ของอะ ลมมาทีเดียวจนไปคนละที่ละทางเลยค่ะ รับได้ค่ะรับได้ค่ะ อร่อยจริงๆค่ะ แค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ